ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการใช้เครื่องกรองอากาศ Atmospheremini ไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กดที่สวิตช์ Turn on ครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะไฟสีเขียวที่แผ่นไส้กรองถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เป็นสีเขียวถือว่าฝุ่นไม่มีนะครับ ถือว่าอากาศสะอาดนะครับ แล้วก็speed มอเตอร์มีด้วยกัน 3 ระดับนะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกทีจะเป็นโหมด auto นะครับ จะสแกนฝุ่นแล้วก็ปรับควบคุม speed มอเตอร์ตามจำนวนฝุ่น ถ้าเกิดฝุ่นมาก speed มากนะครับ ถ้าเกิดจำนวนฝุ่นน้อย speed น้อยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น night mode นะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้จะมืดหมดเลยสำหรับการนอนหลับ แล้วก็ตัวมอเตอร์จะทำงานที่ speed เบานะครับทำให้เงียบมากๆ เหมาะแก่การนอนหลับนั่นเองนะครับผม สำหรับตัวมินินะครับ ก็สำหรับห้องนอนที่มีขนาด 19 ตารางเมตรสามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะทำให้ห้องนอนของคุณนะครับ มีอากาศที่สะอาดนะครับ ปลอดจาก PM 2.5 นะครับ สามารถกรองได้ที่ 99.99% นะครับ เพราะว่าความละเอียดของไส้กรองเนี่ยอยู่ที่ 0.0024 นะครับ ได้รับการยอมรับจากสถาบันเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีผง มีฝุ่นเยอะแยะเลย อยากจะทำความสะอาดนะครับ วันนี้ก็ Good night นะครับ